ครับเช้านี้เราก็ออกมาอีกวันนึงครับกับนานาครับ แล้ว วันนี้คลื่นลมเงียบครับเดี๋ยวลองไปดูข้างหน้ากันดูครับเป็นยังไงต่อครับ ก็มาแวะหมายแรกก่อนครับเดี๋ยวครับลงสเต็ปไปแล้วครับนาวุฒิครับ จึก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 ครับ โชว์โชว์สเต็ปหน่อย นี่ครับครับ
เต็มถูก
โยกโยกครับ ขอหาหน้าดินครับแต่ผมลงเดียวครับ เซตเบรกนะครับ เจมส์เปิดเกมมาแล้วครับตัวแรกครับข้างปานครับ นี่ครับนาวุฒิครับอัดแล้วครับ อ่าส่วนผมก็เก็บช่อม่วงขึ้นมาได้ตัวครับนะครับจิกกันอยู่นานครับวันนี้
อื้อหือเดี๋ยวท้อง
รอบเช้าน้ำไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ครับ ก็เลยเดี๋ยวรอจังหวะน้ำเดินครับ นาวุฒิก็ขึ้นมาแล้วครับเป็นเก่าช่อม่วงนะครับ อืม หย่อนหย่อนยกก็โดนสายบัวมาอีกตัวครับ อืม ช่วงนี้น้ำยังไม่เดินครับรอเวลาครับ ดูครับโอ้โหตัวนี้โดน กัดแหว่งไปเลยครับอินทรีครับน่าจะอินทรีใหญ่ครับอืม แหว่งเลยช่อม่วง ตัวนี้ก็ไม่ต้องหั่นครับ ใส่ลงหม้อเลยเลย
มันโคตรคมเลย
เคาะกันอยู่นานก็เจอเก่าฟอส ตัวมาเริ่มแล้วครับโอ้โหขึ้นมาอีกตัวครับเหยื่อไมโครจิกครับ สวัสดีหัวหน้าดูไหนโฉมด้วยว่ะ
มาครับ
หวานหวานเลยเนาะ
เหินแล้วอ่ะ
เหินไอ้ละว่ะ
นี่นะนี่สองวันนี้เอาแต่ไอ้ละนะ มีกัดบ้างก็ยังดีนะ แก้แก้แก้ง่วง ตื่นเลยทีนี้อะดรีนาลีนพุ่งเลย
ไม่ได้จิกเลยอ่ะยกขึ้นมาเฉยๆมันกัดจิกตั้งนานไม่ไม่กัดอ่ะ
อืม พวกอยู่ไม่กินคันผมมั่ง นิดหน่อยที่ดีมันเริ่มกัดแล้ว
ไม่ได้เล่นปลาตั้งนานเหมือนคนเล่นไม่เป็นเลย <laughs> ลืมไปเลยอัดยังไง
มันไม่ใช่งั้นหรอกมันเพลียดีนะ
อืม
เปรี้ยมันเปรี้ย โดนสิงเหยียบเอ้ยลีโอเหยียบ
นิมิตหมายที่ดีคือกัดแล้ว เริ่มกินแล้ว
หมุนหมุนหมุน เอาละครับขาวแล้วครับ มาแล้วสละครับ อ่า สละสละ นี่ครับก็ได้มาแล้วครับ ลายห้าจุดครับปลาสละ โชว์ปลานี่ครับผลงานปลาสละครับกับสตอมซุปเปอร์โกมากูครับ สลิมจิกนะครับ เอาเดี๋ยวเป็นปลาตั้งตัว ครับ เออ รอดแล้วครับวันนี้ <laughs> จิกอยู่นานครับโอ้โหปลาก็ฉวยยากครับ ครับทิ้งเหยื่อลงไปใหม่ครับเจอขึ้นมาครับ ปลาเริ่มฉวยครับแบตกล้องก็จะหมดครับทีนี้
นะครับเมื่อยครับ
ใช่ ผมอะไรอะ
มึงมึงสวิงเหรอมึง สวิงเหรอเดี๋ยวไปกัดสายขาด
วิ่งไหม
เออ
ตักเลย
ปักเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่อะไร
นี่ครับโดนคู่เลยครับ น้าเจมส์ครับ น้าเจมส์รออยู่ครับลากอัดลากยาวเลยครับ เดี๋ยวรอดูครับสีขนยักษ์ครับมาแล้วครับตัวนึงครับรอเข้าสวิงอยู่ อ่าเข้าสวิงแล้วครับโอ้โหสีขนใหญ่ครับโอ้โหยาวเลยครับตัวนี้แรงดีจริงๆครับ
นะ
ครับโอ้
ผมว่าปวดจะใส่ตู้เลย
ช่วงนี้ก็ระหว่างรอน้ำ ก็ตีหมึกรอครับเจอหมึกรอไปก่อนครับ ครับเดี๋ยวมาดูตัวครับว่าจะมีจับไหมครับวันนี้ครับ ส่วนผมก็นั่งรอครับเมื่อยแล้วครับ <laughs> ง่วงด้วย มาแล้วครับตัวแรกครับหมึกครับตัววุฒิครับ โอ้เราหาหมึกกัน ฆ่าเวลาครับพลางๆครับก็ยังแหมได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันพ่นขี้เอาไปทางนู้นนี่
ไงอ่ะ
เดี๋ยวมันพ่นใส่ผม ไปนู่นนี่
ยกเลยยกเลยยกพ้นจากน้ำไปเลย สองหนวดยกได้ถ้าไม่ยกเดี๋ยวหลุด
เออนี่โชว์โชว์อ่าได้ไง ไม่ไม่จริงๆปล่อยให้มันพ่นในน้ำก่อนก็ได้
เราไม่ปล่อยครับ
เออ เอาขวดดึงดึงขวดได้ นี่ครับโอ้โหปล่อยขี้ดำเลยหมึก เจมส์ครับโดนอีกแล้วครับอีกตัวครับหมึกครับ สฟิกสฟิกหมึกหอมเอ้ยตัวใหญ่เลยครับอ่า
หาไว้ก่อน
เขาทำงานไง
ครับผม
ราคา
มาแล้วครับมาแล้วครับมาอีกตัวแล้วครับชั่วโมงนี้หมึกครับตีหมึกครับ
เอาไปคือจิ๋วอ่ะ
อืม คนขี้ดำเลยครับ
มันเป็นดงนี่หว่าเนาะ
อืมลงเลย
นี่
โอ้ยติดนั่นแล้วกันนะ
เลยนะกิ๊ก ยกเลย
เออถุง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 ร่องถุงร่องเดี๋ยวพ่น ใส่ถุงแล้วเดี๋ยวเลอะ นะครับน้าเจมส์ครับ น้าเจมส์ก็มาอีกตัวแล้วครับ <laughs> มาเรื่อยๆครับเจอคณะหมึกเข้าให้ครับ เป็นคณะเลยครับตอนนี้ โอ้ยตามตามเกี่ยวเกี่ยวมือโอ้ยระวังโอ้โห กินมือไปแล้วครับอ่ะเอาไปบ้างเอาผัดกันคนละตัว นี่สองตัวครับ
ดีครับไม่เข้าครับหนังเหนียว เออมันกินอย่างงี้น่าตกหน่อยหมดเนี่ย
มาครับหมึกหมึก
จะลงจะลงพอดี
มา
นี่
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ ชั่วโมงหมึกจริงๆครับอืมมาเรื่อยๆทีละตัวสองตัวโอ้ตัวนี้งามหน่อยครับ
แล้วตีมือ
ตีหมึกทันเวลาแล้วครับ แป๊บเดียวครับจะเป็นโลแล้วครับ อ่า
หาทุนก่อนแกเอามันตาย
นี่ครับผมชั่วโมงหมึกครับก็ได้มาเพียบเลยครับโหพอเป็นกับข้าวได้เลยครับ หลายกิโลอยู่ครับมีในถังอีกนะฮะเนี่ย <laughs> มันเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเราวนหมาย ลงวนเรือครับเข้าหมายจิกปลาต่อครับรอบนี้ครับ น้าเจมส์ครับมาแล้วครับเปิดตัวแรกครับหลังจากที่ใช้หมายมาครับอ๋อเคาะกันอยู่พักใหญ่ครับ โดนครับวันนี้ น่าจะเป็น กระต่ายครับกระต่ายกูดคูดคลาด ครับ ขาวมาแล้วครับ โอ้ตัวงามเลยครับตัวนี้ ต่ายกูดครับโอ้สวยสวยครับ ต่ายกูดตัวงามอีกตัวครับโอ้เยี่ยมเลยครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับน้ำพุโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ปลาหรือซาก ติดซากครับ
ถึงก็ดีเลย
แกนโลกครับโดนครับแกนแกนโลก
ถึงก็ดีเลย
ติดลังเขาแล้วหลุดนะ อ่า ผมนะเจมก็อัดอีกแล้วครับมาตอนตัวนี้วิ่งหน้าดูครับ ดูหน้าดูครับ เป็นสปีชีส์ใหม่ครับไม่น่าใช่กระต่ายกูดครับ โอ้โห แข่งไก่ครับ ปลาย่างครับแข่งไก่มาแล้ว <laughs> เหยื่ออะไรฮะเนี่ย ซีดครับซีดของ LF นะครับ โดนแข่งไก่ตัวงามอีกตัวครับ เวลาเดิมเวลาเดิมตัวเดิม
ไซเดิมไซเท่าเดิมไซนี้เลยมา
อืม มาแล้วครับเวลาครับ อืม อืมนี่ครับวันนี้ก็ จะหมดเวลาแล้วช่วงบ่ายครับเดี๋ยวจะกลับเข้าฝั่งแล้ววันนี้คลื่นลมแรงครับคลื่นลมแบบนี้ก็ยากครับที่จะจิกง่ายๆครับให้ได้ปลาครับ ครับเดี๋ยวลองลงอีกสักพักเดี๋ยววิ่งกลับแล้วครับ วันนี้วันยากอีกวันนึงครับ